ทุกคนครับผมดูในไอ TikTok แล้วเขาเนี่ยนะ ดูครับ นี่เขาจะสร้าง อัปเกรดอะ มันก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนอยากได้แบบเดิมนะครับ แบบเดิมก็ดีอะ อยากได้แบบเดิม แบบเดิมก็ดีแล้วครับ เพราะแบบเดิมอะมันจะสนุกหน่อย แบบใหม่อะ ไม่อยากนะครับ ที่เก่งโกโก้คอยก็เปลี่ยนนะครับ คุณสร้างของอย่างนั้นก็อัปเกรดไวมากเลยครับ แต่ จริงแล้วอะ เสื้อบอก มันอยู่แล้วครับแต่คิดถึงแบบเดิมนะครับ เพราะผมเนี่ยนะ จะไม่ทิ้งแบบเดิมนะครับ เพราะลูกผมเนี่ยนะ ยังอยู่นะครับ ดูสิครับ ผมเนี่ยนะจะ ผมเนี่ยนะจะไม่ทิ้ง ผมจะไม่ลบเกม Roblox เลยครับ ทำไมถึงคนไทยต้องโดนแบนด้วยเหรอครับ เกมก็โอเคอยู่แล้วครับ นี่ครับ Roblox มันจะเบคอนอะมันจะเปลี่ยนนะครับ เพราะคนเนี่ยนะจะไม่กล้าเล่นเกม Roblox แล้วครับ เพราะ ที่อเมริกาก็ถูกแบนนะครับ ทั้งประเทศเลยอะ ผม ห้ามเข้า ห้ามเข้านิ่ง Roblox ถ้าไม่อยากโดนแบนแปลว่าห้ามพูดคำหยาบนะครับ มีแต่คนอื่นอะชอบด่าผมนะครับ เราจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย